ลิเวอร์พูลมีสิทธิ์เฉือนเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์และเก็บ 3 คะแนนไปได้ในบ้านของตัวเองครับ สวัสดีครับ เจอกับผมจองนักเตะเหมือนเดิมนะครับในช่องของนักเตะ .com ครับ วันนี้ครับเป็นการพรีวิวฟุตบอล พรีเมียร์ ลีกเหมือนเดิมนะครับเรียกว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ในค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ 30 เมษายน 2566 เลยนะครับ คู่ระหว่างลิเวอร์พูลครับเจอกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นัดนี้เตะกันที่สนามแอนฟิลด์นะครับสนามเหย้าของทางลิเวอร์พูลครับช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งครับมาดูในตารางคะแนนกันก่อนครับทั้ง 2 ทีมนั้นอันดับค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเลยนะครับทางฝั่งของลิเวอร์พูลเจ้าบ้านนั้นอยู่อันดับที่ 7 ครับแข่ง 32 นัดมี 53 คะแนนส่วนฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่อันดับที่ 5 นะครับแข่ง 33 นัดมี 54 คะแนนแต้มห่างกันเพียงแค่แต้มเดียวครับอันดับห่างกันเพียงแค่ 2 อันดับครับถูกคั่นกลางโดยแอสตันวิลล่าอันดับที่ 6 ครับซึ่งแต้มก็ใกล้เคียงกันเหมือนกันครับเชื่อว่า 3 คะแนนในนัดนี้เนี่ยสำคัญสำหรับทั้งคู่แน่นอนเพราะว่าทั้ง 2 ทีมมีโอกาสที่จะลุ้นพื้นที่ไปฟุตบอลยุโรปทั้ง 2 ทีมด้วยกันทั้งคู่เลยครับ มาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดกันก่อนนะครับทั้งฝั่งของลิเวอร์พูลแล้วก็ทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยนะครับทางฝั่งของลิเวอร์พูลเจ้าบ้านนั้นผลงานค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับชนะ 3 นัดแล้วก็เสมอ 2 นัด 3 นัดล่าสุดนั้นชนะรวดทั้ง 3 นัดเลยนะครับส่วนฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 นะครับในนัดล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับบุกไปเอาชนะทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ 2-1 นะครับส่วนฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 2-2 นะครับเรียกว่าในนัดนั้นเนี่ยเสมอกันสุดมันเลยครับมาดูสภาพความพร้อมกันหน่อยครับของทั้ง 2 ทีมทางฝั่งของลิเวอร์พูลเจ้าบ้านของกุนซือเยอร์เก้นคล็อปครับก็ยังมีตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับทั้งทางอิบราฮิมาโคนาเต้รวมไปถึงรายล่าสุดนี่เป็นทางดิโอโกโชต้าก็ต้องมารอเช็คความฟิตกันอีกทีหนึ่งว่าจะสามารถลงสนามในนัดนี้ได้หรือเปล่านะครับ3แนวรุกในวันนี้ครับถ้าทางดิโอโกโชต้าลงสนามไม่ได้ครับเยอร์เก้นคล็อปน่าจะเลือกทางดาร์วินนูเยสลงประจำการแทนนะครับแล้วก็โมเมดซาร่ารวมไปถึงโคดี้กักโปน่าจะประสานงานร่วมกันครับส่วนทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมเยือนครับกุนซือไรอันเมสันครับที่เข้ามาทำหน้าที่แทนคริสเตียนเซเรนีที่ถูกปลดออกไปนะครับน่าจะยังส่งเป็นชุดเดิมครับในนัดล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของไรอันเมสันเรียกริชาร์ลิซอนครับลงทำหน้าที่แทนเดยานครูเซฟสกี้แต่ว่าทำผลงานได้ไม่เตะตาเท่าไหร่นะครับก็น่าจะส่งเป็นเดยานครูเซฟสกี้ครับลงสนามเหมือนเดิมและก็ซอนเทงมินรวมไปถึงทางแฮร์รี่เคน3คนนี้น่าจะประสานงานร่วมกันครับความน่าจะเป็นของเกมนี้ครับทางฝั่งของลิเวอร์พูลดูดีมีภาษีกว่านะครับได้เล่นที่แอนฟิลด์ครับแฟนๆก็มาให้กำลังใจกันเยอะแยะแน่นอนอยู่แล้วครับแถมในนัดแรกที่เจอกันเมื่อช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยเป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับที่บุกไปเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ถึงถิ่นเลยนะครับ2-1 ในนัดนั้นเนี่ยโมเมดซาร่ายิงไป 2 ลูกส่วนฝั่งของสเปอร์นั้นได้ประตูจากทางแฮร์รี่เคนนะครับ ในเกมนี้ทางฝั่งของสเปอร์เนี่ยจะไม่มีผู้รักษาประตูตัวเก่งอย่างฮิโกโยริสที่ได้รับบาดเจ็บ ก็เป็นทางเฟรเซอร์ฟอสเตอร์ลงมาทำหน้าที่แทนนะครับ และทางฝั่งของสเปอร์ก็ยังมีการเปลี่ยนกุนซือด้วยนะครับ เป็นทางไรอันเมสันเข้ามาทำหน้าที่แทนคริสเตียนเซเรนีที่ถูกปลดออกไป เชื่อว่าเกมนี้เนี่ยทางฝั่งของลิเวอร์พูลด้วยระบบทีมรูปแบบการเล่นน่าจะดีกว่าทางสเปอร์แน่นอนอยู่แล้วครับเยอร์เกนคล็อปน่าจะจัดใหญ่จัดเต็ม มีโอกาสที่จะเฉือนชนะทางสเปอร์ได้ในบ้านของตัวเองนะครับ เก็บ 3 แต้มไปได้ไม่ยากครับ อันนี้เป็นทัศนะของผมครับ จองนักเตะนะครับ ฝากติดตามกันไปด้วยแล้วกันนะครับ กด Subscribe กันไว้ในช่องของนักเตะ .com นะครับ ก็จะมีการพรีวิวฟุตบอล ในหลาย ๆ ลีกหลาย ๆ คู่นะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันในทุก ๆ วันเลยนะครับ แล้ววันนี้สำหรับผมจองนักเตะต้องลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ